มานนะครับกับอาการเจ็บป่วยของเราร่างกายของเรานะครับบางทีอาจจะเป็นเหมือนอย่างพี่ระเบียบก็ลองมาหัดดื่มสมุนไพรคาวตองเหมือนอย่างพี่ระเบียบ
คือจะรบกวนถามคุณหมอเกี่ยวกับว่าเอ่อ คนที่ไปตัดยางบ่อยอะค่ะที่ว่าเกี่ยวกับว่าพอไปตัดยางแล้วการสูดออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยค่ะอยากได้ความรู้ตรงนี้
อ๋อครับ
ในสวนยางครับเชิญครับคุณหมอครับ
อ่า
ครับปกติถ้าใน อ่าโดยธรรมชาติของพืชนะครับกลางคืนเขาจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับกลางวันก็คายออกซิเจนออกมากลางวันนี่นอนอยู่ในสวนยางก็จะสบายนะฮะแต่กลางคืนกลางคืนเนี่ยนะฮะพืชคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะหนักกว่าอากาศ
ครับ ครับ ครับ
ความหนาแน่นของคาร์บอนไดออกไซด์นี่ในสวนยางก็จะสูงนะครับยิ่งถ้าลมสงบนะฮะคนไข้ก็จะขาดออกซิเจนบางส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้อ่อนเพลีย
ครับ อื มครับ
การที่ผู้ป่วยนะฮะหรือว่าคนที่มีประสบการณ์ในการดื่มสมุนไพรคาวตองมีอาการสดชื่นขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากสมุนไพรคาวตองเนี่ยไปเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดแดงฮะไปเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงก็จะนำออกซิเจนนำสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นแล้วอันอื่นก็คือ
ครับ
มันจะไปทำให้ไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นเหมือนกับเตาเผาผลาญพลังงานในเซลล์ทำงานนี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นการใช้ออกซิเจนดีขึ้นแล้วก็
ครับ อืม
เลือดไหลเวียนดีขึ้น สมุนไพรเนี่ยจะมีความเป็นกรดนิดหน่อยแต่ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เลือดเป็นด่าง
ครับ
เลือดเป็นกรดเนี่ยมันจะเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะแต่ว่าถ้าเลือดเป็นด่างเนี่ยนะฮะเม็ดเลือดแดงมันจะกระจายตัวนะฮะแล้วก็จะไหลเวียนดีขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้มีเรี่ยวแรงทำงานได้มากขึ้นอย่างที่
ครับ
คุณระเบียบเป็นอยู่นะครับผม
ครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณมากครับครับนะครับคุณระเบียบแซ่ติวเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ร่วมให้ข้อมูลกับทางรายการเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านที่ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะครับก็ขอสุดท้ายขอให้ทางพี่ระเบียบนะครับมีสุขภาพใจกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยอยู่คู่ลูกคู่หลานมานานๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ